เย็นยัง โอ้
สวิง
ถ่ายคลิปไปลง YouTube ก่อน
22 22ยังไม่หนาว
22นี้เย็นนะยังทำไม่เต็มที่ไง เดี๋ยวมา 18,000ไม่ต้องห่วงอะเย็นแน่นอน ครับเดี๋ยวนี้ช่างเอก็พามาทำแอร์นะครับ เปลี่ยนจาก 12,000 BTU เป็น 18,000นะครับ 12,000เอาไม่อยู่นะครับ เย็นไม่พอ อันนี้ใช้ท่อเดียวกันนะครับ 12,000กับ 18,000นี้ท่ออันเดียวกันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็พาวันนี้ก็พามาทำแอร์นะครับ วันนี้กับช่างเอครับ